ตอนนั้นเรื่อง Last Summer มั้งครับ ผมก็ต้องตัด Sound Effect ใส่เข้าไป อีกแล้ว <laughs> มันมันเกิดความความอึดอัดอีกแล้วตรงที่เรารู้สึกเราไม่ไม่ชอบความที่เราต้องนั่งอยู่ข้างหน้าจอแล้วเราก็ search หาเสียง ซึ่งบางทีมันหาไม่เจอ ทั้งทั้งที่เรารู้ว่าเราอยากได้เสียงอะไร เราแค่หยิบอะไรบางอย่างมาทำแล้วเราก็น่าจะได้เสียงนั้นแล้ว แต่ว่ามันมันมันหาไม่เจออะคือตอนนั้นก็เริ่มหงุดหงิด <laughs> แล้วก็ทำให้นึกขึ้นได้ว่าไอ้สิ่งที่เรานึกอยู่ตอนเนี้ยตอนเราเรียนนะมันคือ Foley นี่นาเอ้ยหรือว่าเราชอบทำ Foley วะแล้วมันเป็นอย่างเดียวที่เรายังไม่ได้ลอง ก็เลยลองลองโดยวิธีการก็คือจบมาปุ๊บ สมัครงานที่กันตนาเลย <laughs> ก็เลยโทรโทรมาที่กันตนาซาวด์สตูดิโอแล้วก็ได้ทำงานที่กันตนาซาวด์สตูดิโอตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ สวัสดีครับ ชื่อศุภวิชญ์ โพธิ์วิจิตรนะครับ ปัจจุบันเป็น Foley Supervisor อยู่ที่กันตนาซาวด์สตูดิโอครับ